สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันสุมิสาคามณี และนี่คือรายการข้อความเสียงเรียงมาให้ EP ที่ 9 ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปฟังข้อความเสียงแรกกันนะคะ เราไปพบกับผู้ดำเนินรายการหน้าตาดีค่ะ ไปพบกับเขากันเลยค่ะกับนายหมอคอมข้อความแรก ใครจะเป็นคนฝากข้อความเข้ามา ไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้หมอคอมไม่มา อุ้ย ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ EP 9 กันเลยนะครับ กับข้อความเสียงเรียงมาให้จากบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับ ไปข้อความเสียงแรกกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับพี่หมอคอมครับ พอดีผมมีปัญหาเรื่องของ NVDA พอดีมันมีแต่เสียงซาวเฉยๆ จะให้เปิดเสียงพูดขึ้นมา จะทำยังไงครับ แบบว่าเขาปิดแต่เสียงซาวไว้เฉยๆนะครับ แบบที่เป็นเสียง audio theme เฉยๆอย่างเดียวเนี่ยครับ
กรณีนี้นะครับเคยโทรมาสอบถามแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเหมือนกับว่าไม่ได้เปิดคอมไว้ก็เลย ให้ข้อแนะนำเบื้องต้นไปว่า NVDA นะครับมันจะมีคำสั่ง NVDA key บวก S นะครับผม ก็ speed mode talk speed mode beep speed mode ก็คือมีแบบเงียบเลย มีแต่เสียงติ๊ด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  หรือถ้าลง audio theme ไว้มันก็จะเป็นเสียง audio theme ใช่ไหมครับผม อันนี้กรณีนี้นะเหลือแต่เสียง audio theme อย่างเดียวเลย แล้วก็กรณีที่ 3 ก็คือ speed mode talk speed mode beep คือเงียบเอ่ยปี๊บปี๊บแล้วก็พูดก็คือ talk นะครับ อาจจะต้องลองกด insert s แล้วลอง s tab ดู insert s tab ดู insert s tab ดู หรือ N cap lock s tab ดู cap lock s tab ดู cap lock s tab ดูอย่างเงี้ย กรณีโอ้ไม่หายเนี่ย แนะนำลอง restart NVDA อย่างที่ 1 ก่อน control alternate ค้างไว้แล้วกดตัว N เพื่อให้ NVDA นะครับ มีการ restart ขึ้นมาก่อน กับอีกกรณีหนึ่ง ถ้ากรณีนี้ไม่หายนะครับ ลองอาจจะดูซิว่า Synthesizer ไปตั้งเป็น no speed ไว้หรือเปล่า อาจจะกด insert control S หรือ cap lock control S นะครับ แล้วก็กดลูกศรขึ้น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  อย่างน้อยให้ไปอยู่ที่ eSpeak ก่อนก็ได้ไปอยู่ที่ eSpeak ก่อน แล้ว enter ลูกศร insert control S แล้วลูกศรขึ้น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  พอเจอ eSpeak แล้ว enter ครับผม อันนี้กรณีที่หนึ่งนะ ถ้าแบบ ไม่เกี่ยวกับเรื่องซาวแล้ว ถ้าเกี่ยวกับเรื่องซาวอันนี้เหนื่อยเลย ถ้าเกี่ยวกับเรื่องซาวอันนี้เหนื่อยนิดนึง อาจจะต้อง คราวนี้ ถ้าเกี่ยวกับเรื่อง sound driver หรือไปเซตเป็น default sound เป็นตัวอื่นอย่างเงี้ย มีไหมมี sound card USB สักตัวไหม ถ้ามีมาเสียบปุ๊บ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะมา detect อยู่ที่ sound USB ตัวนี้ แล้วคราวนี้ค่อยไป set sound ใหม่Windows R แล้วหรือกด Start Menu แล้วพิมพ์ mmsys.cpl Enter เข้าไปปุ๊บ แล้วเลื่อนลูกศรขึ้นลงดูที่ Playback Device นะครับ ว่าตอนนี้อยากจะให้ตัวไหนเป็น default device ก็เลื่อนให้ถูกตัวแล้วกด application แล้วเลือก set as default device ให้ถูกตัวให้ได้แต่กรณีนี้ต้องมี sound card USB เพิ่ม กับ 2 คือถ้าเรียก narrator อันนี้ถ้าไม่มี sound card USB ลองเรียก narrator เพราะเห็นมีอีกข้อความเสียงหนึ่งเอามาแต่ไม่ได้เปิดให้ฟังนะครับ พอเรียก narrator แล้ว คุณณัฐวุฒิบอกว่าขึ้น narrator home มาให้กด Windows M ครับ ย่อ narrator home ลงมาเลยครับ หรือถ้าเขาขึ้นโอเค space bar ครับ แล้วคราวนี้ ลองโอ้โหแต่ปัญหาคือคำสั่งมันจะทับกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็อาจจะต้องลองทำตามวิธีที่บอกเบื้องต้นครับว่า มันมีคำสั่งไหนไปซ้อนทับกันหรือเปล่าครับของ NVDA กับในส่วนของตัวการตั้งค่า Sound Driver นะครับ อันนี้มัน เรื่องยาวเลยอันนี้ครับผม เนาะ หรือถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นผมนะ ผมมี NVDA เปิด Narrator แล้วเรียก NVDA Portable มาเพื่อไปเช็คเรื่อง Sound Driver ดูก่อนว่า ตอนนี้ตัวไหนเป็น Default Device กันแน่เนาะอ่ะเอากำลังใจให้กำลังใจช่วยครับผมเป็นกำลังใจนะครับ ให้แก้ปัญหานี้ให้ได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่หมอคอมครับ วันนี้ผมสวิเศษกายสอนจะมาให้พี่หมอคอมและเพื่อนๆช่วยแนะนำ วิธีการเข้าใช้งาน ช่อง YouTube 1414 ครับผมว่า เราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ อยากให้พี่หมอคอมช่วยแนะนำด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับผมเมื่อกี้ผมเองก็แอบไปเลิกติดตามช่อง 1414 มาเลยขออนุญาตสาธิตบนระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ แต่จริงๆ ทั้ง 2 ระบบ iOS Android ทำคล้ายๆกันนะครับ ต้องบอกว่าคล้ายๆกัน โอเค เบื้องต้นก็เข้าแอป YouTube กันก่อน
โฟลเดอร์การเงิน การตั้งค่า สตรีมมิ่ง YouTube แตะสองครั้งเพื่อเปิด
YouTube 1 นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปนะครับ หาแอป YouTube ให้เจอแล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บปุ๊บเข้าไป
YouTube Cast ปุ่ม เล่นในทีวีหรือลำโพง
เสร็จแล้ว ปัดซ้ายหรือปัดขวา แต่ถ้าบน iOS มันอยู่ที่ Cast ใช่ไหม Android ก็อาจจะอยู่เหมือนกันแหละ เราก็ปัดขวามาหาช่องค้นหา
การแจ้งเตือนปุ่ม
ปัดขวาครับ
ค้นหา ปุ่ม
ค้นหาปุ่มนี่แหละครับเราก็เข้าไปค้นหาครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง
ช่องค้นหากำลังแก้ไขค้นหาใน
แล้วให้พิมพ์
YouTube ตำแหน่งจะแทรกอยู่ต้นบรรทัด
ภาษา อังกฤษนะครับ
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
1414 plus นะครับผม เดี๋ยวผมจะพิมพ์นะครับ
ตัวพิมพ์ใหญ่ A เลือกอยู่ Shift Numbers
number นะครับ
มรธรรม1401
เลข 1 4
1 4 4 ยัติพัง 1 1 3 4 4 Letters
1 4 แล้วก็ เปลี่ยนเป็นตัวอักษรนะครับ
Numbers
แล้วก็พิมพ์ P
P P
P ปะป๊า
K L L
L Lima
U U
U Uniform
S S
S Sierra นะครับ เราได้คำว่า 1414 plus แล้วนะครับ แล้วกดค้นหาด้านล่างขวามือเลยครับ หรือ Search
Search
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ Search หรือค้นหานะครับ
กลับปุ่ม
กลับครับ อยู่ที่ปุ่มกลับ เราปัดขวามา
1414 plus ปุ่ม หัวข้อ
เขาจะบอก 1414 Plus หัวข้อนะครับ
ล้างการค้นหาปุ่ม
ล้างการค้นหาปัดขวามา
แคทปุ่ม
ขวามา
การทำงานเพิ่มเติม หรือคุณหมายถึง 1414 plus
หรือคุณหมายถึงไม่เป็นไรปัดขวาต่อ
1414 plus ลิง
1114 Plus เนี่ย1414 Plus ลิงก์ยังไม่ใช่ครับปัดขวาต่อ
1414 plus ผู้ติดตาม 518 คน วิดีโอ 706 รายการ
1414 Plus ผู้ติดตามตอนนี้มีอยู่518 คนตอนแรกมี519นะครับแต่ผมไปเลิกติดตามเมื่อกี้การที่เราจะติดตามช่องได้เพื่อ รับข้อมูลข่าวสารเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับคุณจะต้องลงชื่อเข้าใช้ ที่แอป YouTube ด้วยนะครับกรณีที่อยากที่จะกดติดตามเพื่อให้มีการแจ้งเตือนถ้าคุณลงชื่อเข้าใช้แล้วเราก็ปัดขวามาที่
ติดตามช่องนี้ ปุ่ม
ติดตามช่องนี้เนี่ยครับคุณก็1นิ้วแตะ2ครั้งได้เลย
ติดตามช่องนี้ เพิ่มการติดตามแล้ว เลิกติดตามช่องนี้ ปุ่ม
เขาก็จะบอกว่าเพิ่มการติดตามแล้วแล้วก็ จะมีปุ่มให้เลิกติดตามด้วยกรณีคุณอยากเลิกติดตามนะครับโอเคแต่ถ้าใครไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้เนี่ยคุณก็ปัดขวาผ่านไปเลยเพื่อไปดูวิดีโอต่างๆหรือรับชมรับฟังวิดีโอต่างๆของทาง1414 Plus คุณปัดขวามา
การแจ้งเตือน YouTube ปิดอยู่
เนี่ยปัดขวามา
แต่เพื่อล่าสุดจาก 1414 plus หัวข้อ
ปัดมาที่หัวข้อล่าสุดจาก1414 Plus นะครับปัดขวามา
5 นาที และ 7 วินาที แก้ขัด iPhone กดโทรผิดคนบ่อยจัง iOS 15 1414 plus 0 ไม่มีการดูทอง 4 ชั่วโมงที่ผ่านมา
เนี่ย อยากดูคลิปไหนก็ตามก็ปัดขวาไปเจอคลิปไหนของ1414ที่อยากดูก็1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
ไม่มีการทำงาน โปรแกรม
แก้ขัดอีกแล้วครับแก้ปัญหาเบื้องต้นกันไปก่อนนะครับผมหยุดวิดีโอนะครับนี่คือวิธีการ ติดตามข้อมูลข่าวสารจากทาง1414 Plus นะครับขอบคุณคุณสาวิเศษที่สอบถามมาแล้วเราก็มาร่วมแบ่งปันกันครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะพี่หมอคอม จันทาจุไรค่ะ จันทามีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์ ซื้อเน็ตมาแล้ว แต่ว่า ถูกถอนการติดตั้งYouTube แล้วทีนี้ มันก็เลย เล่นอะไรไม่ได้ แต่ว่า เอาซิมเน็ตโทรออกรับสายได้อย่างเดียว แต่ว่าเล่น YouTube ไม่ได้ เราต้องไปหา แก้ปัญหายังไงคะ
ครับผมคุณจันทานะครับโอ้เผลอไปถอนการติดตั้งYouTube ซึ่งก็ถือว่าเป็นหัวใจหลักของหลายๆคนผมก็ด้วยคนหนึ่งนะขาด YouTube ไปเหมือนขาดใจเลยนะครับผม ก็เบื้องต้นก็เข้าสู่หน้าจอหลักของ Android กันก่อนนะครับ
16นาฬิกา 16 นาทีปลดล็อกอุปกรณ์แล้วปลดล็อก Pixel Launcher Play Store
เบื้อง ต้น เราก็คงจะต้องไปโหลด YouTube ใหม่นะครับหา Play Store ให้เจอนะครับPlay Store
Messages Play Store
ถ้า Play Store อยู่ในหน้าจอหลักหาเจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปแต่ถ้าไม่เจอแล้วใช้ Google Assistant ได้ก็เรียก
Google Assistant แตะเพื่อปิด Assistant
เนี่ยครับเปิ
การค้นหาสำหรับเดินได้ก็รีบ
ด เดี๋ยวอย่าง เพื่อนๆผมสมมุติว่าผมไม่เจอ
Pixel Launcher หน้าจอหลัก 1จาก3
Play Store เหมือนเมื่อกี้ละกันถ้าเจอ Play Store บนหน้าจอ Home ก็1นิ้วแตะ2ครั้งแต่ถ้าไม่เจอก็เรียก OK Google เปิด Play Store
Google Assistant แตะเพื่อปิด Assistant แตะเพื่อสิ้นสุด
กำลังเปิดกูเกิลเพล ย์สโตร์
Play Store Play Store เลือกแล้วสำหรับคุณส่วนหัว
ก็พอโอเค Google ดังตึ้งให้พูดเอาอีกแล้ว
Google Assistant แตะเพื่อปิด Assistant
เอามา ก็พูดคำว่าเปิด Play Store นั่นแหละครับโอเค
Pixel Launcher Play Store
Google เปิด Play Store
Google Assistant แตะเพื่อปิด Assistant
ช่วงนี้ Google ชอบพูดสวนนะเราก็พูดสวนไปเลย
แตะ Play Store เลือกแล้วสำหรับคุณส่วนหัว
เสร็จแล้วให้ปัดซ้ายมา หรือขวามือบนสุดมันจะมีปุ่มที่ชื่อว่าค้นหาด้วยเสียงขวามือด้านบนเกือบมุมขอบจอนะครับ
ลงชื่อเข้าใช้ในชื่อนาย Interface ผู้ใช้ของ Play Store ลงชื่อเข้าใช้ในชื่อ ค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
เนี่ยครับอยู่ข้างบนบนเกือบทางขวานะครับหรือไม่ก็ลองปัดซ้ายย้อนกลับมาแต่ ดูซิว่ามันมีปุ่มลงชื่อเข้าใช้ไหมหรือลงชื่อเข้าใช้ด้วยชื่อของคุณจันทาจุไรอยู่แล้วถ้ายังไม่ลงชื่อเข้าใช้ต้องลงชื่อนะครับใส่ Gmail กับรหัสผ่าน อีเมลก็คือ gmail.com แล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อยแต่ถ้าลงชื่อเข้าใช้อยู่แล้วอย่างของผมตอนเนี้ย
ลงชื่อเข้าใช้ในชื่อนายหมอคอมสิทธิโชควรธนา 1400
เราก็ปัดซ้ายมา ที่
แอป 272 ลงชื่อเข้าใช้ค้นหาด้วยค้นหาแอปและเกมค้นหาด้วยเสียง
เดี๋ยว หลุด ค้นหาด้วยเสียงเจอค้นหาด้วยเสียงเนี่ยครับ1นิ้วแตะ2ครั้งแล้วพูดคำว่า YouTube นะครับ1นิ้วแตะ2ครั้งแล้วพูดคำว่า YouTube ปึ๊บปึ๊บ YouTube
Play Store
เสร็จแล้ว
นำทางขึ้นปุ่ม
เราก็ปัดขวามาเพราะเขาค้นหาคำว่า YouTube ให้เราแล้ว
YouTube
แต่ถ้าจริงๆเมื่อกี้คุณไม่ค้นหาด้วยเสียงคุณปัดซ้ายมาที่ค้นหาบัตทัน1นิ้วแตะ2ครั้งแล้วพิมพ์ Y O U T U B E YouTube นะครับถ้าสะกดตัวสะกดไม่ถูก Y Yankee O Oscar U Uniform T Tango U Uniform B Bravo E Echo นะครับเสร็จแล้วเราเมื่อกดค้นหาแล้วปัดขวามา
ค้นหากูค้นหาด้วยเสียงปุ่มรายการดูวิดีโอ ช่องและเพลย์ลิสต์ที่คุณชื่อ YouTube Google LLC มีโฆษณา
เนี่ย YouTube
เปิดปุ่ม
ของผมเป็นปุ่มเปิดนะครับปัดมาคุณจะเป็นคำว่าติดตั้งก็กดติดตั้งได้ทันทีนะครับ ก็มีซิมเน็ตอยู่แล้วก็สามารถติดตั้งได้ทันทีครับโอเคนะครับยังไงถ้า คุณจันทาจุไรทำไม่ได้
Pixel Launcher Play Store ปิดหน้าจอสีเรียกเข้าแบบสั่น
โทรเข้ามาที่บริการหมอคอม1414เมนูหลักกด9กด1ในวันจันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับยินดีให้บริการครับผม
ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่หมอคอม แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สมาชิกชาว 1414 plus ทุกท่านนะครับผม ข้อความเสียงเรียงมาให้ EP นี้ก็น่าจะเป็น EP ที่ 9 แล้วเนาะ วันนี้นะครับก็ ผมมาเอาใจนักอ่านสักหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนจะเป็นนักอ่านมาราธอนหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ วันนี้นะครับผมเพิ่งได้ความรู้มา เมื่อสายๆของวันนี้นี่เองนะครับ ก็ความรู้ก็จากพี่หมอคอมนี่แหละครับก็เลยอยากจะ นำมาถ่ายทอดและทอดถ่ายไม่ใช่แล้วนะครับ <laughs> ก็แซวเล่นนะครับผม วันนี้นะครับก็จะเป็น อย่างไรนั้นนะครับหลายๆคนก็อาจจะทราบแล้วนะครับแต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับก็ สำหรับคนที่ยังไม่ทราบก็ ลองมาฟังกันได้นะครับผม จะเป็นเสียงอะไรนั่นก็ เชิญรับฟังได้เลยครับ
เลย กระทู้สนทนา เรื่องเล่าสยองขวัญ วันฮาโลวีน เมื่ออาทิตย์แล้วฝันว่ามีผู้หญิงชุดดำมานั่งเก้าอี้ในบ้านคือในเต็นท์เราตอนฝันคือคนนี้ผีชัวร์ๆเพราะหน้าเขาเบลอไปหมดเหมือนไม่มีหน้าแต่ในฝันเขานั่งเรียบร้อยมากนะแบบว่าเอามือกุมหัวเขาทั้งสองข้างนั่งขาชิดเลยแล้วถึงไม่เห็นหน้าเขาเราก็รู้ว่าเขามองเราอยู่จากนั้นเราก็ตะโกนไล่เขาในฝันว่าออกไปเข้ามาได้ไงประมาณนี้แล้วภาพก็ตัดผีหายไปแล้วเพิ่งนึกได้ว่าเขาน่าจะต้องการบุญในฝันบอกน้องสาวเราอีกทีเล่าให้น้องฟังในฝันว่าเมื่อกี้นี้ได้เห็นผีผู้หญิงชุดดำนั่งตรงนี้อสงสัยต้องการบุญ แล้วเราก็จับเก้าอี้ตรงที่ผีเขานั่งเมื่อกี้แล้วสวดแผ่เมตตาแล้วเราก็ตื่นเรามีไพ่ยิปซีเลยลองเปิดให้ดูสิที่เจอเมื่อคืนของจริงหรือคิดไปเองไพ่ขึ้นว่าใช่เขาเป็นสัมภเวสีมาขอส่วนบุญเราก็แผ่บุญให้เขาว่าถามให้เขาได้รับไหมไพ่บอกได้ขึ้นไพ่เด็ดฟันขึ้นมาดีใจมันปริ่มช่วงนี้ไม่มีเงินหรอกให้ทานคงไม่สะดวกให้บุญแทนละกันนึกถึงบุญให้นึกถึงเรา ไม่อยากประกาศเยอะเดี๋ยวคืนนี้คุณผีมานั่งเต็มบ้านร้องกรี๊ดแน่ไว้ถ้ามีเรื่องอะไรเด็ดๆจะมาเล่าให้ฟังอีกเด้อพี่น้องชาวพันทิปทั้งหลายโชคดีค่ะทุกคน 0
ก็เมื่อกี้ก็ได้ฟังกันไปแล้วนะครับ เสียงนี้ก็คือ เสียงอะไร นั่นก็คือเสียงเปรมวดีนั่นเองนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะครับ สำหรับนักอ่านคงจะชอบไม่น้อยนะครับผมวันนี้ก็ ผมได้ลองสัมผัสได้ลองเล่นเมื่อตอนบ่ายๆนี้ก็โอ้โหรู้สึกว่าดีไม่น้อยเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ชอบนะครับ ผมก็โอ้โห เอามาอ่าน เอาเสียงเปรมวดีมาอ่าน เรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวแม่ใครอยากลองใช้วิธีการใช้งานอะไรอย่างไรก็ไปติดตามกันได้กับสื่อการเรียนรู้นะครับ ก็นะเปรมวดีเสียงใหม่จาก Microsoft นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวแซมชุดกลองตัวใหม่ 2022 นะครับ พอดีผมได้รวบรวมชุดกลองจาก อาจารย์หลาย ๆ ท่าน ที่แจกฟรีนะครับ ก็ เอามารวมเป็นชุดเดียวกัน นะครับ เสียงแบบเมื่อกี้นี่แหละครับ ถ้าใครสนใจก็ ทัก Facebook ผมมาได้นะครับ Facebook ผมก็ชื่อว่า น้ำลายแล้วก็มีวรรคเต็มปาก
โอ้ขอบคุณมากครับผมแหมยำกันเองเลยนะครับสำหรับชุดกรองตัวนี้ตอนแรกนึกว่าน้องอภิเชษนะครับแต่ชื่ออะไรนะ น้ำลายเต็มปาก เหรอ ถ้าใครสนใจ ซาวฟอนต์ยำเองชุดนี้ของน้องเขานะครับเป็นชุดกรองชุดนี้ก็ ลองทัก Facebook ส่วนตัวกันไปดูนะครับผมก็มาร่วมกันเผยแพร่แบ่งปันกันได้กับข้อความเสียงเรียงมาให้จากบริการหมอคอม1414 Plus กันนะครับกับคุณน้ำลายเต็มปากใครสนใจก็ inbox กันไป
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ต้องคำเติมฝัน ปลอบใจละวันที่คอยแสนไกล คนที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ ถึงน้ำเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
เอาละค่ะท่านผู้ฟังค่ะก็ผ่านพ้นกันไปสำหรับเสียงของเพื่อนๆนะคะที่ฝากข้อความเสียงกันเข้ามาผ่าน บริการสายด่วน1414นะคะอย่าลืมนะคะย้ำกันเสมอนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของไอทีต่างๆนะคะ พบปัญหาในการใช้งานนะคะหรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้นะคะถ้าต้องการติดต่อกับนายหมอคอมก็กด1414โทรออกจากนั้นกดเลข9และกดเลข1เวลาทำการ 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาวันจันทร์ถึงศุกร์ นะคะยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ แล้วก็ฝากข้อความเสียงค่ะโทร1414โทรออกค่ะจากนั้นก็ให้กดเลข9และกดเลข3แล้วฝากข้อความหลังได้ยินเสียงสัญญาณนะคะนี่คือขั้นตอนในการฝากข้อความย้ำกันตลอดย้ำกันเสมอยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับรายการดีๆทุกๆรายการนะคะที่ทาง1414ได้จัดสรรให้กับคุณได้รับฟังกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ แฟนเพจ1414นะคะแล้วก็ YouTube Channel นะคะ อันนี้ก็จะมีหลายช่องทางเลยนะคะกับหมอคอม1414แล้วก็1414 plus นะคะแล้วก็มีช่องทางทางแท็กทวิตด้วยแล้วก็มีช่องทางทางระบบ1414ด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังด้วยวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP ที่10และ EP ต่อไปเราจะจัดรายการแบบนี้กันไปเรื่อยๆจนกว่า จะไม่มีใครฝากข้อความมานะคะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ